ครับสวัสดีครับกลับมาแล้วครับที่ซ่อมตู้แช่ Whirpool นะครับ นี่ใช่ไหมก็ ไป เบอร์ เอ่อเอาเป็นเบอร์แทนมานะครับคอมเพรสเซอร์นี่นะฮะ ซันโยนะครับ ก็เอาฮิตาชิมาใส่นะครับ เป็นเบอร์นี้นะครับ เอฟ สองห้าเจ็ด ขีด เอส อาร์ นะครับ หนึ่งห้านะครับ มีตาราง ใครต้องใช้นะครับ หนึ่งทับห้านะครับ โอเคขั้นตอนการต่อก็ มีแค่นี้ครับ S R โอ้โหได้ได้สตาร์ท ได้สตาร์ทควันขึ้นเลย โอเค นี่นะเรสตาร์ทต่อแค่สองเส้นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มีเชื่อมไปแล้วตอนนี้ก็จะมีดัดแปลงท่อนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแบบมีห้าท่อนะครับตอนนี้ก็เชื่อมตรง อ่ะก็คือจุดนี้ เชื่อมท่อหนึ่งทับแปดนี้นะครับเชื่อมตรงตัวนี้ ท่อหายอย่างอื่นก็เชื่อมเหมือนเดิมตัวนี้จะยากหน่อยตัวนี้ต้องดันเข้าไปเชื่อมใน ตอนเชื่อม เบอร์นี้นะ น้ำยาก็เป็น เอช เอฟ ซี หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ แผงตัวนี้เมื่อกี้ก็ถอดแผงนี้ออกมานะครับจะทำยากหน่อย ระวังด้วย โอเคตอนนี้ก็แวคคัมอยู่ หลังปิด มันต้องถอดแผงออกมาแล้วก็เลื่อนเลื่อนขอบออกมาทางนี้นะฮะ โอเคเกจก็อยู่ที่สามสิบนะปิดเกจดูนะครับ เสียงมี รั่วซึมหรือเปล่านะฮะเดี๋ยว ปิดไปแป๊บหนึ่ง เกจไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ โอเคครับปิดแล้วไม่มีอะไร การแล้วก็เติมน้ำยานะครับ แล้วก็หนึ่งสามสี่นะ เข้าระบบจนกว่าจะหยุดไหลนะครับ โอเค แปดสิบ พี ไอ นะฮะ เติมจนกว่าเขาจะหยุดไหลนะครับ หยุดไหลก็พอนะ เราจะเตรียมจับกระแสนะครับ สายก็ใช้แค่สองเส้นครับปลาไม่ได้ใช้ โอเคสิบพอนะครับปิดเกตนะครับ เสียบปลั๊ก อืมโอเคสตาร์ท เริ่มดูน้ำยานะครับหนึ่งจุด เมื่อกี้จะกระชากสูงหน่อยนะครับ เริ่มดูน้ำยาหนึ่งแอมป์นะครับ เราดูน้ำยา ที่ เรา ดูน้ำยาอย่างฮะก็คือท่อไฮหน่อย ท่อไฮท่อนี้ต้องร้อนนะท่อบน บนสุดต้องร้อนก่อน ร้อนนะครับ ลงมาแล้วจะเริ่มเย็นนะครับ ไดเออร์ก็อุ่นๆ แต่มันจะอุ่นนะครับ เติมยาเพิ่มอีกหน่อยนะครับตอนนี้อยู่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ อยู่ ก็เอาเหลือดูดสักสิบหรือสิบสองนะฮะสิบสองก็พอ สาม ซี เอ ตีไว้ไม่เกินหนึ่งแอมป์นะครับ กระแส เติมเผื่อหน่อยเพราะต้องเอา เอาสอนออก ดูว่าให้นิ่งนะครับ อันนี้เขาจะฉีดเข้าแคปทิวอยู่ น้ำยาก็จะมีหายไปหน่อย อยู่ที่หนึ่งแอมป์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม รอนิ่งก็พอแล้วนะครับ โอเคแผงเริ่มร้อน รอดูให้นิ่งกันนะฮะ อ่าใกล้เต็มนะฮะ หนึ่ง หนึ่งแอมป์พอดี อืม เทรนเนอร์ไดเออร์ร้อนอุ่นๆก็โอเคนะครับผ่านนะครับ ถ้าไม่อุ่นนี่ไม่ได้นะครับ นี่โอเคแล้วเริ่มนิ่งแล้ว ช่างแมวปิดถัง วาล์วถังเปิดน้ำยาเข้า โอเครอให้ความเย็นขึ้นนะครับ โอเคตอนนี้กระแสอยู่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ โอ้ร้อนจริงเลยตอนนี้ตอนนี้อุ่นตอนท่อหายร้อนนะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค โอเคไปนะครับ อยู่สักสิบหรือสิบสองนะครับกระแสก็อยู่ที่หนึ่งแอมป์ โอเคพอละ เอา ออกนะครับ ปิดวาล์วฝาวาล์วบริการนะฮะ โอ เค โอเคไอ้เทนเนอร์ไดเออร์ต้องอุ่นๆนะครับ ตอนนี้ร้อนตอนนี้ร้อน แผงบนจะร้อน เดี๋ยวดูความเย็นด้านในก่อน ดูว่ามันเย็นจากตรงไหนนะครับรุ่นนี้ อ๋อรุ่นนี้จะเย็นจากนี่นะ โอ้มือใช่ไหมดำ อ่าเย็นจากด้านล่างนะครับ ด้านข้างนี้ ข้างนี้นะฮะนี่ อ่าโอเคเย็นละ มือเลอะมือเลอะ โอเคผ่าน อืม ฝากด้วยครับ Whirpool โอเคเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว ใช้ได้ครับ ครับ Whirpool นะครับยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน